ก็ สวัสดีครับ หลายคนก็อยากบอกว่าอยากเล่นดนตรีร็อกอะ แนวร็อกมันต้องเล่นยังไงหรือต้องมีวิธีการฝึกอะไรอย่างไรบ้าง จริงๆแนวร็อกเนี่ยเรามาพูดเท้าความมาก่อนนะฮะ มันมีตั้งแต่ยุคร็อกแบบ อย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้ก็เรียกว่าร็อกนะ สมัยก่อนแนวอย่างเงี้ยเรียกว่าร็อกแบบ rock and roll นะฮะ ก็มาจากพวกแนว12 Bar Blues มาจากพวกแนว shuffle อะไรเงี้ยก็ยุคนั้นก็ที่ดังๆก็อย่างบิลลี่โจเอล อย่าง เอลตันจอห์นก็ถือว่าเป็นร็อกนะเล่นร็อก เพลงเขาก็มีดังๆหลายเพลงอะ ยุคหลายคนนะเยอะแยะไปหมดเอ่ยชื่อกันไม่หมดนะ จนมา ถึงยุคหลังๆเนี่ย ร็อกเนี่ยเริ่ม หนักขึ้น แบ่งแยกแนวชัดเจนเรียกว่าฮาร์ดร็อก
เราก็
ฮาร์ดร็อกนะครับ ยุค 70 80 พวก
ต้อง สอง สี่ห้า
นะ
เราก็เที่ยว
พวกควีนก็ถือว่าเป็นร็อกนะโอเปร่าร็อกก็บางเพลงก็ยังออกเป็นฮาร์ดร็อกนะ
ไม่ เราก็เที่ยวเลยไม่ทำก็ต้องอำเภอ
และยังมีวงฮาร์ดร็อกดังๆอย่างเงี้ยอีกเยอะแยะไปหมดเลยที่เราไม่รู้จัก อย่างพวกอะไรนะ Survival นะ Eye of Tiger อะไรเงี้ยก็เป็นเพลงลักษณะแบบฮาร์ดร็อก
เอาละ
ก็ยังถือว่าเป็นพวกแนวดนตรีแนวร็อก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอยากเล่นดนตรีร็อกเนี่ย ต้องเท้าความให้ชัดเจนว่าแบบไหนนะถ้าอย่างเป็นยุคที่ 70 80 เนี่ยก็เรียกว่าเป็นแนวฮาร์ดร็อกนะ แล้วพอหลังจากนั้นมาก็เริ่มไหลมาเป็นพวกเมทัลละ แนวเมทัลกับแนวเฮฟวี่ก่อน แนวเฮฟวี่ อย่าง Deep Purple เนี่ยบางเพลงก็ยังเป็นแนวเฮฟวี่แนวเฮฟวี่เนี่ยก็คือจะแบบมาแบบเนิบๆอย่าง Scorpion เนี่ยถือว่าเรียกว่าเป็นแนวเฮฟวี่ได้นะเพราะบางท่อนเนี่ยบางช่วงเนี่ยก็จะมีช้าๆหวานๆ โหยหวนก่อน พอท่อนโหมมาเนี่ยเขาใส่หนักเลย นะครับ Deep Purple เอยอะไรเอยก็ในยุคนั้นก็ยังมีกระแสคาบเกี่ยวกันระหว่างแนว ร็อกฮาร์ดร็อกแล้วก็เฮฟวี่ แล้วก็มาเป็นแนวพวกเมทัลเฮฟวี่เมทัลอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะไหลมาตามความหนักของดนตรี พูดถึงถ้า
รอบๆตัว
พูดโดยรวมโดยสมัยนี้เราอยากเล่นดนตรีแนวร็อกนะ
อะไร
พวก riff
ดูงาน
พวกการใช้สายบน
มันมีงาน งาน
การอุดสายปล่อยสายเปิดสาย
บวช งาน
อะไรพวกนี้นะ พวกเนี้ย ฟังเสียงที่ดู grand ดูอลังการในการใช้ riff กีตาร์ แล้ววงพวกนี้เมื่อมือกีตาร์เก่งๆเนี่ยมันก็จึงกลายเป็นจุดกำเนิดของแนวมุมมองของผู้ชมที่ เชิดชู ไอดอลในดวงใจของมือกีตาร์ที่เล่นดนตรี เล่นกีตาร์แบบได้มันสะใจบ้างอย่างยุคของ Black Sabbath ทอมมี่ไอโอมิ นะ พวก riff พวกการสับคอร์ดแบบ power chord จึงเป็นสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์อันโดดเด่นของแนวดนตรีแนวร็อกที่เรียกว่า hard rock metal heavy metal นะครับ ถ้าแนว heavy เนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้นอะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ถ้าแนว metal เนี่ยก็คือ riff พวกนี้จะเป็นจุดเด่นมากนะฮะ พวกนี้นะ จะสังเกตว่าแนวร็อกที่เรียกว่าเมทัลหรือเฮฟวี่เมทัลเนี่ย riff กีตาร์พวกนี้จะสำคัญมากนะฮะมือกีตาร์จึงเป็นจุด เขาเรียกอะไร เป็นจุด เด่นบนเวทีพอๆกับนักร้องนำเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยจึงเกิดเป็นวงที่มีลักษณะแบบคู่ขวัญ <laughs> ซึ่งเมืองไทยเราก็เห็นชัดเจนนะอย่างหินเหล็กไฟเนี่ย นะ ที่เห็นชัดๆเนี่ยคือหินเหล็กไฟเนี่ยคือเขาจะมีคู่ขวัญมือกีตาร์กับนักร้องที่ขึ้นมาโด่งดังคู่กัน จึงเป็นจุดให้เราพวกเรามือกีตาร์มีความรู้สึกว่าแม่อยากเล่นแบบนี้นะอยากมีชื่อเสียงคู่มาไอ้อย่างเงี้ยอะไรนะวงขวัญใจวัยรุ่นมาสัก10 ปีแล้วอย่างบอดี้สแลมกับแคสเนี่ยเขาก็มีคู่ขวัญนักร้องใช่ไหมแล้วมือกีตาร์นะ วงไฟใช่ไหม ก็มี พี่อีทพี่แจ็ค นะเขาจะมีคู่ขึ้นมานี่มือกีตาร์ก็จะเด่นขึ้นมา อย่างเงี้ยแบ็คเฮดเงี้ย มีพี่ปูกับ พี่เอกนะคู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นนะไปไหนมือกลองมือเบสมันหายไปไหนนั่นสินะเพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนที่เล่นกีตาร์จึงมีความรู้สึกว่าอยากเล่นดนตรีแนวร็อกนะเพราะดนตรีแนวร็อกเนี่ยมันทำให้มือกีตาร์เนี่ยมีจุดเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับบอดี้สแลมเนี่ยตูนกับนะตูนกับ ยอดเนี่ยเขาก็คู่กันมานะก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับเอ้าแล้วมือเบสมือกลองหายไปไหนนั่นน่ะสิเขาไม่น้อยใจแย่เหรอนะครับ เขาไม่น้อยใจหรอกครับแต่ถ้าว่าเมื่อไหร่วงดังแล้วมีส่วนแบ่งได้เท่าๆกันหรือให้มือกลองเขามากกว่ามือเบสเขามากกว่าเอามือกีตาร์เอาน้อยหน่อยมือนักร้องดังเอาน้อยหน่อยเขาไปเอาทางอื่นเอาทางด้านโฆษณาด้านความชื่อมีชื่อส่วนตัว แล้วเขาคงไม่บ่นนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> อันนี้ผมแซวเล่นนะครับ แล้วมันมามองหน่อยว่าดนตรีแนวร็อกเนี่ยฮะ เมื่อ riff มันเป็นจุดเด่นนะครับ นะฮะ นะครับหรือ นะมันเร้าใจนะฮะ อย่างของไทยเนี่ย ไป นะกีตาร์มันกับนักร้องเนี่ยมันจะเล่นกันแบบมีความสุขมาก แล้วทำให้คนฟังรู้สึกอินกับความอลังการของความเป็นดนตรีแนวนี้นะ เมื่อมือกีตาร์อยากเล่นร็อก อันดับแรกเราควรจะมามองอะไรเอ้าเรื่องการอุดสาย และการจับคอร์ดแบบ power chord power chord คืออะไรจะมีลักษณะ power chord แบบคู่4เข้าได้นะฮะ คู่4คู่5เนี่ย สำหรับคู่3เนี่ยมีบางส่วนเท่านั้นที่มันจะเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่5นะคู่5คู่5คืออะไร1 3 5เอา2เสียงมาเล่น ซึ่งเราก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายมากนะครับ อย่างคีย์ E ที่นิยมใช้ E เพราะว่ามันต่ำแล้วก็ใช้เป็นสายเบสที่อยู่ในโซนกีตาร์ที่มันให้ sound ที่ค่อนข้าง grand ลึกหนักแล้วก็อลังการนะครับอย่างถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้มันหนักหน่วงขึ้นไปกว่านั้นอีกมันก็มีการปรับเอฟเฟกต์ช่วยอย่างเช่น ใส่ octave อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็เป็นแนวพวก death metal metalcore แนวอะไรที่เสียงมันรกๆหน่อยนะ ผมจะเรียกว่ามันรกๆนะเพราะผมแกะไม่ได้ <laughs> มันยากมาก เพราะเสียงมันเยอะแยะไปหมดในเสียงแตกเสียงอะไรก็ผมใส่กันอะไรกันมาเต็มไปหมดนะรกแต่ก็มันของเขานะ ซึ่งเมื่อเราเข้าใจแนวทางดนตรีว่าร็อก hard rock แบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เราก็ไปไล่ดูทีละอันนะใครที่อยากจะเล่นนะครับ อย่างเช่น ไปไล่ดูว่า ไอ้อย่างเงี้ย riff อย่างเงี้ย นะ มีเสียงบอดบอดมิวอุดอุด ฝึกยังไง คิดว่ามีคนแนะนำมาเยอะแล้ว การเล่นด้วยคอร์ดที่มีสามเสียงสองเสียง ที่เป็นคู่สี่คู่ห้าของมัน นะเอามาใช้ได้ หรือ octave เขาทำยังไงเขาต้องดีดใช้ปลาย pick เกี่ยวสะบัดสายหรือเปล่า ถึงจะได้ sound แบบดุๆแบบที่ไมเคิลเชงเกอร์ทำ มี นะ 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 นะครับ ความละเอียดของสำเนียงในแบบ hard rock ในแบบ metal ในแบบร็อกยุค 80 เนี่ย ไปฟังให้ดีๆฮะ นะครับหรือ เขาเล่นยังไง อย่างนี้หรือเปล่าหรือดีด นะ ลืมบอกไปผมก็แก้ phase pickup เรียบร้อยแล้ว ตรงกลางเนี่ยสรุปคือมาใช่จริงๆ ก็คือมันกลับ phase มา ผมต้องสลับสายขาวเป็นดำดำเป็นขาวนะใส่ตรง selector นะซึ่งตัวนั้นก็มันก็ออกปกติแล้ว ทีนี้ก็เสียง clean ก็ดังดีเป็นเหมือนปกติชาวบ้านชาวเมืองเขาแหละฮะ ตัวล่าง ผสม ตัวกลาง ผสม ตัว single coil ตัวบน นะครับ ก็ได้เสียงกีตาร์ถูกใจแล้วทีนี้นะครับ เอ้า ก็คงทิ้งท้ายไว้เท่านี้ฮะสำหรับ คนที่อยากเล่นแนวร็อกนะ ลองไปดูประวัติ หรืออ่าน ในสมัยก่อนเนี่ยผมชอบนะ Quiet Storm เนี่ย ก็น่าจะเป็นอาจารย์แดงนี่แหละมั้ง <laughs> ผมไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์แดงนะฮะแต่ว่าได้มีโอกาสได้อ่านอย่างพวก Quiet Storm พี่อะไรนะที่วาสารจูทะหรืออะไรเนี่ย ก็อย่างคอลัมน์เนี่ยแม็กกีตาร์หรืออะไรสมัยก่อนเนี่ยก็มีเรื่องพวกนี้แม้กระทั่งอาจารย์ปราบ ได้มาเขียนประวัติเรื่องของดนตรีแนวนั้นแนวนี้นะก่อนจะไหลมาเป็น metal metalcore เป็นยุคสมัยใหม่ sound รุ่นใหม่ๆออกมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วครับดนตรีพวกเนี้ย มันเรียกดนตรีร็อกรวมๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ละเอียดไปกว่านั้นก็ต้องแยกแนว แล้วก็ดูวิธีหรือแนวทางการเล่นตั้งแต่ยุคคลาสสิกร็อกขึ้นมา เราเรียกว่าคลาสสิกร็อกนะอาจจะเป็นพวกตั้งแต่ยุค 70 80 มานะครับ มีหลายวงเนี่ยที่เล่นอยู่แนวนี้ทั้งนั้น ที่เราเรียกว่ายุค hair band นั่นก็ยังเป็นยุคที่เป็น hard rock เป็นร็อกเป็น hard rock นะหลายวงมากนะครับมือกีตาร์เหล่านั้นก็เป็นไอดอลของหลาย ๆ คนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จนกว่าหลังๆเนี่ยมันจะมาเป็นพวกนีโอคลาสสิกมาเป็นพวกร็อกเป็น speed metal melodic metal melodic rock เมโห core death metal อะไร death อะไร metal กันไปหมดเลยนะจนฟังกันไม่หวานไม่ไหวนะครับ ผมว่ามันก็เป็นดนตรีในของคนกลุ่มน้อยนะไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นแนวร็อก สังเกตและจับสำเนียงวิถีทางการเล่นให้ดีๆ ตั้งแต่ยุคคลาสสิกมา ยุคเนี่ย70 80วงที่ผมพูดไปเนี่ยฮะเขาก็จะมีวิธีการเล่นมือกีตาร์เหล่านี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นต้นแบบของแนวคิดในการเล่น riff อะไรที่สำคัญสำคัญ มีเยอะแยะนะฮะมีคนเอามาเผยแพร่เยอะ เพราะฉะนั้นอยากเล่นร็อก ศึกษาแนวคิดแนวทางของความเป็นร็อกให้ดีซะก่อน แล้วเราจะรู้ว่า ไอ้ที่เรากำลังเล่นอยู่นั้น มันใช่ร็อกหรือเปล่า <laughs> หรือมันเป็นแค่ไอ้เสียง nuisance บุ้ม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 ลืมลืมไปเรื่อย แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไร แล้วก็ วัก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 ไปนะใส่ดนตรีนิดหน่อยกระโดดโลดเต้นก้มหัวต่ำๆสะบัดผมไปนะ ผมไม่ได้บูลลี่ แต่ว่านั่นคือแนวทางที่เขาเป็นนะยังมีพวก alternative rock เป็นพวก grunge rock เป็นพวก Grand Funk เป็นพวก Grunge พวกอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะอย่างพวก Red Hot Chili เนี่ยอยู่มา20 40 30 40 ปี ก็ยังดังอยู่ทุกวันนี้นะ เขามีแนวทางของเขาในการเล่นครับ ใช้จังหวะใช้ riff ที่ ฝังเข้าไปในหูคนนะ เพลงก็มันๆเยอะแยะ ครับ ขอบคุณมากนะ ไปศึกษากันดู แล้วคุณจะรู้ว่าล็อกคืออะไร ไม่ใช่ มาเหมาเอาหมดว่าอย่างนี้คือล็อกอย่างนี้คือ อย่างนี้คืออยากเล่นอย่างนี้คือล็อกเนี่ยนะแยกให้ออกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ